สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MYnameisMINT กับช่วง Reaction ดูบอลอีกเช่นเคยนะครับผม ในวันนี้นะก็จะเป็นเกมระหว่าง แมนยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลนะครับ ซึ่งแมนยูจะไปเยือนด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงบอกสิบเอ็ดตัวจริงของแต่ละทีมนะครับผมสำหรับแมนยูในนัดนี้นะครับผม ถ้าถามความคิดเห็นของผมนะครับผมผมคิดว่าจริงๆเป็นชุดที่มันก็จัดเท่าที่จัดได้ในนัดนี้เพราะว่ามันก็มีตัวที่ลงไม่ได้ด้วยอย่างวานบิซาก้าใช่ไหมที่ตอนแรกผมเห็นเสียตัวจริงลงมาแล้วให้ดาโลไปเล่นตรงนั้นโอเคเข้าไปดูในเน็ตอะไรอย่างนี้เขาก็มีบอกว่าเออวานบิซาก้าป่วยอะไรอย่างนี้ผมก็เออถ้าถ้าเขาป่วยเอาดาโลลงมันก็อย่างน้อยก็เป็นตำแหน่งของเขาละกันนะแต่เรื่องของฟอร์มการเล่นหรือว่าเรื่องเกมรับบางทีอาจจะยังไม่ชัวร์สักเท่าไหร่เดี๋ยวก็ต้องมาดูในเกมนี้กันว่าต้องมาชนกับแซงแม็กซิแมงเนี่ยที่เพิ่งหายเจ็บมาจะวัดกันได้หรือเปล่าจะพอปิดอยู่หรือเปล่าส่วนเรื่องแดนกลางของแมนยูที่มีหน้าห่วงก็คือคาซิเมโร่ยังลงไม่ได้ถูกไหมครับก็ต้องใช้เป็นแม็กทอมคู่กับซาบิเซอร์ก็ต้องมาดูกันว่าแดนกลางแมนยูจะเล่นยังไงเพราะว่าสองคนนี้ก็ไม่ได้เป็นตัวรับจ๋าทั้งคู่ด้วยก็เน้นเป็นเหมือน box to box ทั้งคู่ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือตำแหน่งปีกขวาอย่างแอนโทนีจริงๆเขาเก่งอยู่แล้วล่ะแต่เพียงแต่ว่าฟอร์มยังไม่นิ่งเท่านั้นเองสำหรับผมผมไม่รู้ว่านัดนี้เขาจะเล่นออกหรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องมาดูกันส่วนนิวคาสเซิลคืออย่างน้อยได้เปรียบเล่นในบ้านตัวผู้เล่นเขาค่อนข้างครบอยู่เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงซึ่งถามว่าแมตช์นี้แมนยูสำคัญไหมสำหรับผมมันเหมือนแบบสำคัญในแง่ของการที่ว่าเราจะรักษาอันดับสามให้มันมั่นคงเรื่องของแชมป์เนี่ยอย่าไปพูดถึงเพราะว่าเมื่อวันเสาร์แมนซีชนะลิเวอร์มาถูกไหมและอาร์เซนอลก็ชนะอีกดังนั้นคือสองทีมเนี้ยไปสู้กันเลยเราจะยุ่งไม่ได้เพราะว่าเราน่าจะแต้มไม่ถึงเขาแล้วก็ปล่อยให้สองทีมนี้เขาสู้เคี่ยวแชมป์ไปส่วนแมนยูเนี่ยก็มาลุ้นแค่เอาอันดับสามให้ได้เป็นของตัวเองแค่นั้นเองอย่างน้อยถ้าได้อันดับสามแง่ดีก็คือไปยูฟ่าโดยที่ไม่ต้องไปเพย์ออฟก็คือเข้ารอบแบ่งกลุ่มไปเลยไม่ต้องมากังวลว่าแบบจะต้องไปลุ้นเข้ารอบอะไรอีกแต่ก็คิดว่าน่าจะทำได้นะถ้าเกิดแมนยูเคี่ยวๆหน่อยก็ต้องพิสูจน์อะว่าถ้าจะพัฒนาขึ้นมาเป็นหนึ่งในทีมลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้าแมตช์นี้ต้องเอาให้ได้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าแมนยูจะเป็นยังไงเอาลูกบอลมาดูบอลไปด้วยนะครับผม หวังว่ามันจะเป็นลูกบอลนำโชคนะ
ยี่สิบเจ็ดประตูใน
สักพักเอาไอ้ลูกบอลนี้ไปปานะ
ทุกรายการของ
โมโห <laughs> ไม่ใช่
แมนยูไนเต็ดครับ แรชฟอร์ดช่วงทีมชาตินี้ก็ไป
ต้องมั่นใจนะต้องมั่นใจทุกนัดว่า
พักผ่อนที่สหรัฐอเมริกานะครับ
แมนยูจะต้องเก็บผลการแข่งขัน
เนื่องจากอาการบาดเจ็บ
ที่ดีได้
ออกริมเส้นทริปเปียร์ วางข้ามมาหา
เอ้ย
ถ้าอีซักตั้งตั้งมาที่ลองสตาร์ติดบล็อกช่องมาลองสตาร์ทได้ไหมหาช่องต่อโซนเจอกับคาร์บิโนก็ตรงเจอหน้ามาร์ติเนสนะครับโอ้โห
เอ้ย อืม กัน เอ้ยสวย ไปเออ โอ้โหเกือบเกือบเกือบ
นะครับแต่นิวคาสเซิล
โอ้โหแม่งมงตั้งมา
เดินเกมกลับมาแล้วอีซักครับตั้งให้ลองสตาร์ทได้แต่ว่ามาร์ติเนสก็ยังยืนขวางทางไว้ได้รวมถึงซาบิเซอร์ครับ
ดีติดมาร์ติเนสก่อน แล้วก็ซาบิเซอร์ลงไปนอน สกัด เอออย่างน้อยต้องเล่นช่วยกันอย่างนี้
คาสเซิลนี่ ได้โอกาสเปิดเกมมาแล้วเข้าไปในกรอบเขตโทษโอ้โหตามน้ำลูกนี้เข้าหน้าต่างนะครับเวคฮอส
เอ้ย โอ้โหเวคฮอต ตัดมาก็ยิงเลย
จังหวะบิวอัพของนิวคาสเซิลโดนดักนะครับโดยแม็กโทมิเน่ครับแล้ว
อืมสไลด์อ๋อไอจังหวะนี้ที่คนมันโห
นี่ลอดขาแดนเบิร์นมาก่อนที่จะไหลเข้ากรอบเขตโทษให้เวคฮอส
แล้วก็จ่ายเวคฮอตยิงก็ยังเข้าข้างตะข่าย
ไม่ได้เลือก อ๋อถึงทริปเปียร์แล้วครับ ไหลต่อให้
อืม มันมาอีกแล้ว
ที่
เปิดอีกแล้ว โอ้โหย
แต่แล้วชอบลูกนี้ก็ขึ้นมาติดเทกาโอ้โหตัวเซฟ เรียก
เจ เค อาร์ ซูเปอร์เซฟอีกแล้ว
มาแล้วครับ หยอดน้ำหนักดีมากครับลูกโหม่งของอีซักนี่ติดเซฟเดกานะครับก่อนที่
โอ้โหยโอ้โหย สองจังหวะซ้อน
ตัวสักก็ไปติดเดกาที่นอนอยู่ตรงนั้นนะครับ
อิซักมง แล้ววิลล็อกยิง
ก่อนนะ
เอาเซฟประจำเดือนไปอีกนัดหนึ่ง
วางแกนข้ามหาแซงแม็กซิแมง ที่ใส่ดาโลแล้วครับ
แม่งแม็กซิแมงมาอีกแล้ว
ที่ระโยก หาช่อง
เอ้ย
หา
มันจะปัน
สามดีนะครับแต่ลูกนี้เข้าไม่แรงพอ
แมนยูต้องเอาอะไรสักอย่างหน่อยดินิวคาสเซิลโอ้โห เข้าทำไปสี่แล้ว
บรูโน่
ยังไงบูโน่
บรูโน่
โอกาสนี้
ข้างในมารอแล้วสอง
โอกาสนี้จะทำไงดิเปิดเข้ามา
โยก ไกลมีดา
เอ้ย ดาโลโอ้โห
โอ้ยังยังไม่ได้
เบาไป
หายไปนานครับแมนยูกับการขึ้นเกมมาแล้วมาจบในกรอบเขตโทษนะครับต้องชมการวาง
สวยสวยสวย นานๆที่ จะเห็นจังหวะอะไรแบบนี้
แรชฟอร์ดลูกนี้เซฟได้ยำหนึ่งที่จะวางข้ามมาให้ดาว
แบบว่าเออความคิดดีที่ส่งให้ดาโลที่วิ่งมาเสาไกลตรงนี้กรรมการ
แทงไปตรงนี้ ได้เล่น
ให้แมนยูยากบอกเลย
ใช่ครับ
เล่นในบ้านนิวคาสเซิลด้วย
เวคฮอส ถึงแม็กซิมิเนแต่โดนปั๊มได้โดยบอตแมนเอาบอตแมน
โอ้โห พวกแนวลุกอะยังต่อบอลกัน
กับ
ช้าอยู่เลย
ซิแมงจี้ใส่
โอ้โห แม็กซิแมงทำไมมันเร็วอย่างนี้วะ
ไหลมาให้ครับ
โล่งแล้วยิง
สาม
หูย
ไม่ได้ยังไม่เข้ากรอบแล้วครับ บอลพุ่งวาบน่ากลัวมากครับ
นึกว่าเข้าไปแล้ว
ไหลมา
โอ้แล้วปล่อยโล่งหนีได้ไงเนี่ย
วางเท้ายิงเต็มข้อเลยนะครับหนีบล็อกของมาร์ติเนสครับ
ไม่มีตัวเข้าไป ชะลอเกมเลย
ลองสตาร์ทแต่ว่า
เดเอ็ก เจ เค อาร์ คงคิดว่านัดนี้กูเหนื่อยอีกแล้ว
จบครึ่งแรกจังหวะนี้แหละครับ ครับที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับเกือบจะมีประตูไปแล้วครับแต่ว่าดาวิดเดคาครับก็ เซฟช่วยให้แมนยูไนเต็ดนะครับมาตามหลังได้ก่อนครับในเกมที่นิวคาสเซิลนี่ทั้งครองบอลแล้วก็
ต้องให้หลวงพ่อเดช่วยแล้วแมตช์นี้
ได้
โอเคครับสำหรับครึ่งแรก
แก้เกมครับก่อนเข้าสู่ครึ่งเวลาหลังช่วงนี้พักกันก่อนครับ
นะครับผม แมนยูยังเสมอนิวคาสเซิลอยู่ ศูนย์ศูนย์ แต่ลูกเกมบอกเลยว่านิวคาสเซิลกินขาดมากๆแมนยูแทบจะทำเกมลุกสู้นิวคาสเซิลไม่ได้เลยครับผมนิวคาสเซิลคือต่อบอลทะลุช่องได้ ปีกมีความเร็วทั้งสองข้าง และแถมแบบจะได้จบหลายรอบแล้ว แต่ยังเฉียดเสาไปบ้าง แล้วก็มีจังหวะที่เดเคอาช่วยเซฟ ส่วนแมนยูเอาจริงแทบนึกไม่ออกเลยว่าจังหวะไหนที่ใกล้เคียงสุดอะมันมันไม่ค่อยมีจังหวะที่น่าลุ้นเท่ากับของนิวคาสเซิลเขาได้ บอกเลยว่าแมตช์นี้ถ้าก็ต้องวัดการแก้เกมของเทนฮากว่าครึ่งหลังเกมจะดีขึ้นไหม อันนี้ก็ต้องวัดเทนฮากอีกรอบหนึ่งว่าเกมแบบนี้จะแก้เกมยังไง แต่ถ้าบอกเลยว่าครึ่งหลังมาเล่นแบบนี้อีกนะ ผมว่านิวคาสเซิลสามแต้มแน่นอนเล่นอย่างเงี้ยครึ่งหลังโดนคอยดูดิถ้าแมนยูไม่ปรับแก้อะไรนะ เดี๋ยวครึ่งหลังมาเจอกันนะครับผมมาดูว่าแมนยูจะแก้เกมหรือเล่นได้ดีขึ้นกว่าครึ่งแรกหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันครับผม เขาทำต่างกันฟ้ากับเหวสิบสองกับสามโอ้โห
เบิร์นที่จะทุ่ม
เทนฮากแก้เกมไงเร็วครับ
อิซัก ฟอร์มได้พลิกได้แล้วครับตอนชนย้อนมา ทวินแช่ โอ้พื้นที่มีพื้นที่มีนี่ก้มหน้าซัดเลยครับ
โอ้โหมันยิงไกล
ไม่ตรงกรอบว่าโอ้โห
โอ้โห ปล่อยมันยิงไกลอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ฝั่งแมนยูอาจจะ ประมาทไปนิดนึงนะครับ
ประมาทไม่มีใครวิ่งเข้ามาเลยอะ
ล่างแมนยูนี่
แล้วพอครึ่งแรกอะผมไปอ่านคอมเมนต์
ตามตัวอื่น
YouTube เอ้ยคอมเมนต์ใน
กลับเข้ามาบล็อกครับ
Facebook อะไม่มีแต่คนด่าแม็กทอมลองมาตั้งใจดูครึ่งหลังก็เห็นจริงๆว่าแม็กทอมแม่งก็ไม่ค่อยทำอะไรจริงอะเหมือน
กรอบไป แค่ กรอบเยอะที่สุด
เดินเล่นวิ่ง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 ประคองอยู่ตรงกลางอะแต่ไม่ได้ทำอะไรหาเลยอะ
ฤดูกาลนี้นะครับ เตอร์มีโอกาส
งงกับมันเหมือนกัน
สั้นๆกับลองสตาฟไหลต่อ
แม่งเล่นในพื้นที่แคบๆได้โคตรดี
ตัวขวาเมอร์ฟี่มีทริปเปียมาครับยกเข้าใน
โอ้โห
โยก
แมนยูจับกบ
แล้วช่องนี้ไปติดบูโน่เก็บได้ที่ซักขวา
โอ้โหทะลุ
มาเข้าทางบูโน่เก็บไหลบรรจงไปทางเสาสองให้แม็กซ์แมนตั้งตั้งมาแล้ว
ยังไงเปิดเข้ามา มง เรียบร้อย
โจวีล็อกหนึ่งศูนย์ที่ดิวเซอร์ขึ้นนำเลยครับโอ้โห
เรียบร้อยพี่เด็ก
จากรอเปลี่ยนตัวสามคนแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับกลายเป็นว่านิวคาสเซิลมาได้ประตูครับ
อย่างนี้แต้มเท่าเลยปะเนี่ย
แล้ววิลล็อก โอ้ลูกนี้คงจะทำให้เขา ปลดปล่อยความอัดอั้นเลยครับที่พลาดโอกาสทองสองจังหวะไปในครึ่งแรกได้นะ
ใช่ไหมอ่ะ นิวคาสเซิล ตามแมนยูสามแต้มเองนี่ชนะนัดนี้เท่าเลยเผลอแซงด้วยซ้ำเพราะว่าลูกประตูได้เสียน่าจะดีกว่า
ออกมากครับ
ถ้าอย่างนี้ไม่รู้แล้วจะกลับมายังไง
เนี่ยครับ
ควรจะโดนอะ เล่นแบบไม่รู้จะชนะยังไงอะแมตช์เนี้ย
จับ
ปล่อยให้เขาแบบหม่งง่ายได้ไงวะ
สอดมาครับ เพื่อนแล้วย้อยครับ
เนี่ยหยอดมาแล้วตรงกลางอะตรงกลางอะ
โอ้แซมแมนก็ คิดถูกครับเจ๋งมากครับมุมตั้งเอานะครับมันแคบแล้วครับแล้วตั้งมานี่เป๊ะเลยครับตรงกลางนี่
ปล่อยให้ วิลล็อกมันหม่งง่ายได้ยังไงวะ โอ้โห
ซานโช
ยังไงจังหวะนี้ซานโชเปิด
ข้ามฟากไปหา
ช้าไปหรือเปล่าเอ้ยได้อยู่
ดาโล
ดาโลส่งให้เอ้ยสวยส
พื้นหน้าไหลมาซับเซอร์ถึงจังหวะแล้วซับ
ปิเซอร์หืมไปติดอีก
มาเข้ามือของ
นี่น่าจะจังหวะใกล้เคียงที่สุด
ตีเสมอไม่ได้ครับ
ขนาดใกล้เคียงที่สุดนิกโป๊ปยังไม่ได้เซฟ
แรกช่อง ซาบิเซอร์
แต่ว่าคือทำมาดีละแต่จังหวะช้าถ้าเทียบกับนิวคาสเซิลนะนิวคาสเซิลเขาจังหวะแบบส่งบอลเร็วกว่าแมนยูเยอะและจังหวะตัวตัวนี่คือ
โอ้ไหลมาตรงนี้ครับนี่ไม่ติดบล็อกแน่นอนนะครับพอแต่งอีกทีนึงเลย จะลังเลนะครับ
โอกาสชนะสูงด้วยไม่ใช่แมนยูคือแบบตัวตัวหนึ่งต่อหนึ่งยังตะกุกตะกักอยู่เลย
เกมเล่นเฉลิตันเปีย ซานโชเก็บ จอหลังมาบรูโน่
บูโน่
เล็งแล้วครับเปิดเปิดไปหาวารานที่โอ้ย
บูโน่เปิด โอ้ย
เข้ามือของ
เบาไปเบาไป
ด้วยนะครับจากการ
ลูกเกมอย่างนี้เสมอได้ก็บุญแล้วผมบอกงี้เลย
ตั้งมาของวราน แล้วบอลลึกไปเข้า
ลูกเกมอย่างเงี้ย จริงๆการปีกเลี้ยงมาแล้วก็ปาดเข้ากลางนี่มันเป็นอะไรที่ basic มากๆเลยเป็น
สิบห้านาทีสุดท้ายเตะมุมของ
basic แต่ว่ามันมีประสิทธิภาพเพราะว่าถ้านักเตะเข้าชาร์จได้ตรงเมื่อไหร่ก็คือเป็นประตูเมื่อนั้นนะ
เลือกเข้ามาทั้งสอง
เฮ้ยโอ้โห
โอ้
แมทเดคอาปัดโอ้โห
เซฟของเตรียครับทีนี้ก็เป็นทางมาเซียที่ดักไว้ได้โอ้หนึ่งศูนย์อยู่
โอ้ยโคตรเซฟ นึกว่าเข้าไปแล้ว
แรชฟอร์ด
ไปโตกลับ
เอาบอลถึงซานโช ไหล
ไป
มาเซียวทางซ้ายทางซ้าย
มัดโอ้ช้า
ตัวบล็อกนี้เข้าทาง
เฮ้ยยังได้อยู่
บอลถึง
เฮ้ยอย่าอย่าแย่งกัน
ชอเห็น
เฮ้ยชอเปิดโอ้
สอดแล้วแต่ไม่ถึง
เอาไม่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 
โอ้โห
โอ้ยแต่จังหวะตะกี้นี่โคตรสุดยอดแต่ว่านิวคาสเซิลมันจะบุกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งย่ามใจ
เซอร์ ย้อนแล้วครับ บอดอนคลองวอรอเพื่อน
โอ้โห
ดูการเซฟมหัศจรรย์ของทาง เด เค อาร์ นะครับ ทั้งเสาทั้งคานครับเมื่อสักครู่โอ้โหแล้วลูกเดเคอาครับปัดไปชนคานได้ครับ
อืมปัดชนคาน
เดี๋ยวดูว่าจะเป็นเซฟที่ล้ำค่าขนาดไหนสำหรับแมนยูนะครับเมื่อไม่ตามหลังสองลูกครับนี่
สุดยอด เอ้ย อย่างน้อย man of the match ของแมนยูก็ให้
เปลี่ยนข้างกันพอดีครับ
ดี เคอาร์
super save
แม่ง แมตช์อย่างนี้ ต้องมาเซฟอะไรอย่างนี้อีก วิลล็อกมันไปเองได้ยังไงเนี่ย
ความเร็วกับดาโล
เออดาโลอย่าปล่อยดิ
ดาโลไม่ได้อายุมากซาบิเซอร์
ยังไงสปิเซอร์
เมทูเนไปแล้วครับบอลที่มาเซียขึ้นมา
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยโอ้ย
ซาบิเซอร์ให้
เบิ้ลดีละเบิ้ลดีละเอาใหม่ใหม่ใหม่
เดินหน้าต่อแล้วครับแมนยู
โอ้โนเปิดออกมาเฮ้ยมาเซียว
ได้สาย
ยิง
ฉลับ
ฮู้
ยัง ยังตีเสมอไม่ได้ครับ
เฮ้ย เกือบเกือบเกือบเชียลินเดเลิฟ
แมนยูนี่เปลี่ยนสามเลยด้วย
เชียลินเดเลิฟไม่เล่นกลางรับปะเนี่ยเชีย
วิกตอร์ลินเดเลิฟอีกคนนึงครับที่
เอาไว้แม็กทอมออกไปแล้ว แม็กทอมออกไปแล้ววันนี้ไม่ผ่านแล้วแม็กทอมอะแม่งยืนให้เขาเสียตัวชัดแม็กทอมเปลี่ยนเฟสเออเอาเฟสมาไล่ก็ยังดีเอาใครออกอะ มาร์ติเนสอะ ลินเดเลิฟลงอะ อาจจะเพราะว่าเรื่องลูกกาอากาศที่เสียเปรียบ เชีย
วารานก็ออก
เชีย
เซนเตอร์
เชียเซนเตอร์ออกหมด
แมนยู
ไอสัตว์ ยังโหด <laughs> แล้วเฮียอะไรเดลอฟเรเดลอฟไปเล่นไหนอะไอสัตว์เรียนเลิฟคู่ชอ
ออกไม่ไหว
เปลี่ยนอย่างโหด มันกูกล่าวว่ากูต้องยิงให้ได้อะ
ทริปเปียร์จะเล่นนะครับลูกฟรีคิก ทางเสาสอง
เฮ้ย
ลูกสองศูนย์โดยทางคาร์ลวิลสันเลยครับโอ้โห
โอ้ลูกครอสของทริปเปียร์ทำงานครับแล้ววิลสันครับ ไม่ยอมน้อยหน้าฟอร์มของอีซักเลยครับ ลงมาเป็น
ฮ่าฮ่าฮ่า
ตัวสำรองแล้วก็
เปลี่ยนกองหลังออกไปไงล่ะ
ทำประตูที่ทำให้
เรียบร้อยฝัง
นิวคาสเซิลนี่หมด
คือเป็นการเปลี่ยนที่บ้ามากเอากองหลังออกแม่งหมดเลยก็คือวัดอะถ้ายิงไม่ได้ก็คือเสีย
หลังนี่ทำได้แค่ประตูเดียวครับวิลสัน
สุดท้ายก็เสียเพราะว่า เกมแม่งไม่มีทรงเลยที่จะบุกได้อะเพราะว่าโดยปกติอะไอดีเลิฟที่ลงมามันก็เล่นลูกกาอากาศไม่ได้อยู่แล้วแล้วไปเอาวารานกับมาร์ติเนสที่พอจะเล่นลูกกาอากาศได้อะเอาออกเงี้ยจบ
ครับที่ ครับที่
คือเข้าใจเทนฮากเลยครับว่าปรับแผนเพื่ออะไรแต่มันก็จะเสี่ยงตรงความไม่สมดุลตรงนี้แหละที่พอเอากองหลังตัวที่ก็ไม่ได้ชัวร์ในเรื่องลูกกาอากาศแล้วก็จำนวนน้อยกว่าอีกอย่างเงี้ยมันก็เสี่ยงที่จะโดนเพิ่มแต่ก็โดนเพิ่มจริงๆรอดูสัมภาษณ์เทนฮากเลยว่าจะด่าลูกทีมยังไงด่าได้ตรงใจไหมคือลูกได้เสียแมนยูห่วยแตกมากบวกสี่
ที่ขอใช้
ทีมที่สี่เหี้ยอะไรแต้มบวกสี่ไอ้สัตว์ โอเคนะครับตอนนี้จบเกมไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม แมนยูก็แพ้นิวคาสเซิลไปสองประตูต่อศูนย์นะครับผมต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็นเกมเกมหนึ่งที่แมนยูเล่นได้เหี้ยมากนะครับผมเท่าที่แบบในฤดูกาลนี้นะที่ผมดูมาคือที่มันเหี้ยเพราะว่าแบบอย่างน้อยสู้เขาไม่ได้เลยอ่ะโดนเขาเล่นดีกว่าทั้งสองครึ่งอ่ะคือครึ่งแรกทั้งครึ่งหลังคือนิวคาสเซิลเล่นดีกว่าตลอดจังหวะการยิงประตูจังหวะการครองบอลทำเกมดีกว่าแมนยูหมดเลยครับแมนยูแทบไม่มีโอกาสที่จะแบบได้ลุ้นจังหวะเหน่งๆเลยอ่ะบอกเลยว่าอาทิตย์นี้ใช่ไหมมีแมนซิเจอกับลิเวอร์พูลไปแล้วเมื่อตอนวันเสาร์ผมก็เชื่อว่าต้องมีพวกเด็กผีไปล้อ ลิเวอร์เขาก่อนแน่ๆว่าแพ้แมนซีตั้ง สี่หนึ่ง ว่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาวันเนี้ยแมนยูแม่งแพ้นิวคาสเซิล สองศูนย์ กับลูกเกมแบบนี้ผมบอกเลยว่าอย่าเอาไปเทียบกับเขานะครับคือลิเวอร์เมื่อตอนวันเสาร์อ่ะผมก็ได้ดูเหมือนกันปรากฏว่าเอาจริงอ่ะลิเวอร์ครึ่งแรกอ่ะเล่นสูสีกับแมนซิตี้เลยนะสกอร์ก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่งและแถมรูปเกมก็มีโอกาสแบบจังหวะฉาบฉวยแค่ขาดจังหวะสุดท้ายแค่นั้นเองลิเวอร์ทำเกมมาดีแล้วแต่ว่าแค่ครึ่งหลังแมนซีเขาเล่นดีกว่าครอบครองเกมได้มากกว่าก็เลยสกอร์จะขาดไปหน่อยแต่แมนยูอ่ะถ้าเอาไปเทียบกับลิเวอร์นะแค่จังหวะทำเกมรุกอะยังทำไม่ได้แล้ววันเนี้ยเอาจริงกองกลางก็คือเหมือนเหมือนไปยืนให้ครบสิบเอ็ดคนน่ะแม็กทอมนี่เหมือนเหมือนเดินเล่นเอาจริงเหมือนเดินเล่นจังหวะที่ควรจะเข้าบอลก็ไม่เข้าซาบิเซอร์ก็ก็ประมาณนั้นน่ะเหมือน <laughs> ดีกว่าแม็กทอมมาหน่อยนึงแล้วกันต้องเหนื่อยให้บูโน่ลงมาเล่นกลางรับอะซึ่งมันไม่ใช่ตำแหน่งถนัดบูโน่ไงแล้วพอจังหวะโดนโต้อย่างเงี้ยให้บูโน่ไปป้องกันมันจะไปป้องกันได้ยังไงล่ะบูโน่อะส่วนกองหน้าแรดฟอร์ดก็เงียบวันนี้เวคฮอสก็อย่าไปหวังพี่แกเขาเขาก็ไล่บอลอย่างเดียวแอนโทนีก็งอแงอะไรก็ไม่รู้เล่นมั่วตัวดาโลนี่คือโอ้โหเอาแม็กซิแมงไม่อยู่เอาจริงคือที่ที่มันดูเหมือนอยู่ก็คือมันแค่ประคองไม่ให้ตัวมันหลุดอะแต่ว่าพอจังหวะที่แม็กซิแมงหลุดมาก็คือเข้ากรอบเขตโทษทุกครั้งอะซึ่งนั่นผมก็เลยแบบเออถ้าลูกเกมจะเป็นอย่างนี้ก็แพ้ๆไปเถอะชมก็แค่คนเดียวคือพี่เดย์ที่อุตส่าห์เซฟ ตั้ง สองสาม จังหวะที่เป็นจังหวะปาฏิหาริย์อะ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรก็อย่างน้อยก็เป็นไฮไลท์ลูกเซฟดีเด่นประจำเดือนอะไรอย่างนี้ไปแล้วกันนะครับแต่ว่ามันไม่ได้หัวร้อนมากเพราะว่าเราเราอาจจะไม่ได้คาดหวังเยอะว่าแมตช์นี้จะยังไงอะไรอย่างนี้เพราะว่าผมก็เผื่อใจว่าจะต้องเสมอได้อยู่เพราะว่านิวคาสเซิลเราประมาทไม่ได้ไงนิวคาสเซิลก็เป็นทีมที่เก่งถูกไหมแม้ว่าเราจะเคยชนะเขามาแต่ว่านี่มาเล่นในบ้านเขาด้วยแล้วก็สภาพทีมแมนยูอ่ะผมก็เผื่อใจไว้แล้วว่า เสมอได้ก็เอาจริงก็ก็ถือว่าพอใจระดับหนึ่งแล้วแต่นี่คือแพ้กับรูปเกมแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหวยังไงก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าจะยังไงครับแมนยูจะยังไงเทนฮากจะ ปรับเกมยังไงจะไปคุยไปกระตุ้นลูกทีมยังไงต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเพราะว่าแมตช์นี้เล่นไม่ได้เรื่องเลยแล้วก็อยากพูดก่อนที่จะจบคลิปนั่นก็คือสถิติการดูแมนยูผม แม่งกูอัดคลิปทีไรแมนยูแม่งไม่เคยชนะสักทีเลยเอาจริงๆนะฮะอย่างในช่องผมตอนนี้ก็จะมีอยู่สามคลิปนะถ้าเกิดรวมคลิปนี้ไปด้วยแมนยูไม่ชนะเลยนะเอาจริงๆอ่ะแมตช์อื่นอ่ะที่ที่ผมไม่ได้ลงอ่ะเอาจริงคือผมไม่ได้อัดเลยจริงๆนะแต่แมตช์พวกนั้นก็ดันชนะและก็แถมก็เอาจริงบางแมตช์ก็เล่นดีด้วยผมก็เลยไม่น่าจะคิดว่าแบบมันจะเกี่ยวกับอาถรรพ์อะไรหรอกแต่พอมาแมตช์วันเนี้ยแล้วเล่นแย่ห่วยแตกขนาดนี้อีกผมก็เลยเริ่มรู้สึกแบบเพราะกูเหรอกูอาถรรพ์เหรอวะผมก็ไม่น่านะผมก็เลยอยากจะบอกในคลิปตรงนี้เลยนะผมว่า อ่ะถ้ามึงยังไม่ชนะให้กูอีก กูก็จะดูมึงไปเรื่อยๆเนี่ยกูก็จะ reaction แมนยูไปเรื่อยเดี๋ยวจนกว่ากูดูดิว่ากูจะทำสถิติกี่แมตช์กว่าแมนยูจะชนะเนี่ย เดี๋ยวก็ลองดูแล้วกันว่าผมจะเป็นจะเป็นตัวซวยของแมนยูจริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม โอเค ก็ถ้าเกิดชอบคลิป reaction แบบนี้นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ในคลิปผมให้ด้วยนะครับผมอ่าในในช่องผมให้ด้วยนะครับผม ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับการ reaction บอลแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับในช่วงเวลาที่ถ้าเกิดผมสะดวกแมตช์ไหนก็เดี๋ยวจะทำ reaction มาให้ดูกันนะครับผม ก็สำหรับแมตช์นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันแมตช์หน้านะครับผมที่แมนยูเตะหรือว่ามีแมตช์น่าสนใจอะไรก็เดี๋ยวจะมา reaction ให้ดูกันนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายฮะ